สวัสดีเจ้า ฝนตกขนาดเลยเจ้า แต่คืนนี้นะ ผ่อละ เสียงนก เสียงอึ่ง แล้วก็เสียงอึ่งน่ะเยอะมากเมื่อคืนน่ะ ถามว่าได้กิ๋นก่อ หือ ฝนตกทั้งคืนค่ะ เนี่ย บ้านอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือทุ่งนาค่ะ อึ่งน่าจะลอยเยอะอยู่นะคะ แต่ได้กิ๋นไหม หือ บ่ได้ลุกมาผ่อเลยเจ้า เพราะว่าฝนน่าจะหยุดประมาณตี 1 ตี 2 น่ะ แล้วฝนตกแรงมาก เราก็บ่ได้ลุกมาดูเลยอะ อึ่งเอิงอะหยังก็ได้ ตอนนี้ก็ยังฮ้องอยู่เจ้า แล้วก็ปูเยอะมาก ปูเยอะมาก เขาเลี้ยงลูกเต็มท้องเลย โอ้ บรรยากาศ ดู ตอนนี้ก็ฝนรินๆ อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบฝายน้ำล้นน่ะ ตื่นเช้ามาก็เห็นเขาเอาปลากันแล้วอะ ปลากันแล้วนะคะ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แต่บ่ฮู้ว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นนะ เพราะว่าตกเมื่อวานก็ตกทั้งวัน อันนี้ก็ทั้งคืน อันนี้ก็รินๆ อยู่นะคะ ป่ะ เราไปดูฝายน้ำล้นกัน ปลาเยอะมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน พอเขาเอาอะหยังบ่ฮู้นะ มาดักปลา ปลาเยอะมากนะคะ แถวเนี้ย โอ้โห น้ำแบบน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำนองเลยนะคะ แต่ปีที่แล้วที่ท่วมแม่สายตรงนี้บ่ท่วมนะเจ้า น้ำเยอะมาก ไปดูกันค่ะ ดูทุกคน น้ำขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆ เจ้า ขึ้นมาขนาดเนี้ย เนี่ยคือแบบว่าจะริมถนนแล้วอะ จะติดถนนแล้วอะ น้ำท่วมอะ ผักตบเยอะเลย อากาศดีเจ้าทุกคน แต่ก็หวั่นน้ำท่วมอยู่นะคะ ที่ไหนตกบ้างคะ เสียงนกจิบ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 อยู่ ตอนเย็นน่ะ ตรงเนี้ยปูเต็มเลยเจ้า ปู แต่บ่ใจ้ปูนาน่ะ เป๋นปูแบบปูหลังดำอะค่ะ มันบ่ค่อยมันเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเลี้ยงลูกแล้วนะคะ แล้วบ้านเราอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ หลังสีแดง แต่ได้กิ๋นอึ่งไหม หือ <laughs> เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากทุกคนค่ะ ธรรมชาติยามเช้า เสียงนก เสียงอึ่ง เดี๋ยวถ้าคืนไหนมาส่องอึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ น่าจะสนุกเนาะ อึ่งคงจะลอยอยู่แบบบริเวณเนี้ยเต็มแล้วเนาะ เสียงธรรมชาติ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย